สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทักทาย FC สุภูสุคนนะคะ มีคนเฮ็ดอีหยัง มีคนก็ทำงานนะคะแพ็คของ ส่งให้ลูกค้าคือเก่าล่ะพี่น้อง ใครจะสั่งอะไรก็สั่งมาได้นะคะ สินค้าของเรามีพร้อมส่ง ตอนนี้นะคะน้ำพริกปลาทู แมงดานะคะน้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง แบบธรรมดานะคะพริกนรกแมงดานั่นแหละพี่น้อง ใครสนใจจะสั่งไปไว้กินไว้ทานใส่ตู้ใส่หยังไว้ ถ้ากินย้ำฉุกเฉิน ไปเหตุงานเหตุการณ์มานะคะไม่มีเวลาทำกับข้าว มีน้ำพริกอยู่ในตู้มีผักอยู่ในตู้ มีไข่อยู่ในตู้นะคะสามารถ ทำเมนูแบบง่ายๆเมนูเร่งด่วนได้นะคะอร่อยถูกปากถูกใจ ไข่เจียว น้ำพริกปลาทูคลุกข้าวผักลวกผักสดเนาะ มีบักแตงมีบักเขือมี ผักอยู่ในตู้ เอามาเฮ็ดกินได้เร่งด่วนง่ายๆ ประหยัดอิ่มท้องได้ด้วยนะคะทุกคนบ่แพงนะคะ แพ็คละ200 บาทครึ่งกิโลถ้าโลนึงอ่ะ400 บาทได้บักหลายหนึ่งได้พี่น้องน้ำพริกปลาทูญี่ปุ่นอ่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้ากินอยู่ผู้เดียวสองคนนี่ก็ใส่ตู้ไว้นี่ก็อยู่ได้หลายเดือนถามว่ามันบูดมันเสียบ่มันไม่บูดไม่เสียไม่เน่าเด้อทุกคน เพราะว่าเฮาคั่วแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องปรุงเครื่อง เทศสุกหมดเลย เนี่ยพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้นะคะลักษณะของเขาเป็นแบบนี้ แพ็คละครึ่งกิโลนะคะ อันนี้แคบหมูของเราก็มีนะคะทุกคน250 กรัม แพ็คละ100ได้บักหลายนึงเป็นแคบหมูที่มันติดมันนะคะจะมี มันนิดนึงแล้วก็มีเนื้อมีอะไรติดนะคะบ่แม่นแคบหมูแบบ กรอบอย่างเดียวด้วยพี่น้อง แล้วก็มีครีมนะคะ ครีมของเราก็มีเห็นอย่างนี้เลย หน้าใสหน้าขาว ลดกระลดฝ้าตอบโจทย์ได้อย่างดีสำหรับผู้มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องหน้าไม่ผ่องใสนะคะ แต่ก่อนยายบนกับหน้าดำคือกันแหละพี่น้องบ่ใครเสริมบ่ใครแต่งบ่ใครสนใจแต่ หลังๆมานี่ก็คือ จะสิบาจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ คนจะงาม คนจะสวยมันก็ต้องเสริมต้องแต่งไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไหมพี่น้องถ้าเขาบ่แต่งหลายมันก็โทรมเนาะ ด้วยอายุด้วยวัยเป็นไปตามอายุไขวัยสังขารเนาะพี่น้อง ออเดอร์ที่จะขนไปวันนี้ รอไปเลือกตั้งก่อนจังสิ กินข้าวแล้วก็จังสิไปพี่น้อง วันนี้วันเสาร์ไปบายๆนะคะ ไป ซื้อของเข้ามาทำ น้ำพริกด้วย วันนี้จะเตรียมเครื่องเตรียมหยัง นี่บงกะบ่ได้มีเวลาจะมานั่งเว้านั่งจานั่งกินข้าวนั่งเฮ็ดคลิป แบบเพลิดเพลินอีหยังซะเท่าใดได้พี่น้องช่วงนี้เพราะว่าญี่ปุ่นก็ยุ่งนำเฮ็ดงานนำเนาะยุ่งนำเฮ็ดของนี่ล่ะ เอาก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ไม่มีลมหายใจพุ่นละพี่น้อง <laughs> มันนี่เป็นยังไงเรื่องการแชทการคุยกับฝอนะคะฝอไม่เนาะซึ่งพ่อใหญ่เขาก็ได้ จบการ ติดต่อกับยายบนเนาะไม่คบไม่อะไรกันเด้ต่างคนต่างไปเด้พี่น้องบัดนี้ยายบนก็ แชทคุยกับคนใหม่พ่อใหญ่เขาก็แชทคุยกับคนใหม่ต่างคนก็ต่างไปต่างคนก็ต้อง สรรหาสิ่งที่ดีให้กับชีวิตตัวเองเด้พี่น้อง อันนี้ยายบนก็มีเพื่อนที่ คอยเป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว ตั้งแต่หลายปีดีดักแล้วพี่น้องแต่ว่าเขาคบกันแบบเพื่อนเนาะเขาไม่ได้คบกันแบบว่า เป็นแฟนเป็นอย่างตั้งแต่เริ่มแรกนะครับคบกันแบบเป็นเพื่อนตั้งแต่เริ่มแรก3 ปี 4 ปีจะเข้านี่แหละพี่น้องก่อนที่จะรู้จักกับพ่อใหญ่ แล้วก็เลย เฮาก็ปลีกตัวจากตรงนั้นนะคะ ก็มาคบกับพ่อใหญ่เพราะว่าคือพ่อใหญ่ คนที่ยายบุญคุยนะปัจจุบันในแต่ก่อนเขายังไม่มีแผนที่จะมาไทยไม่ได้วางอนาคตที่จะอยากมีเมียนู่นนี่นั่นจังสีนะแล้วเป็นโสดมา7 ปีแล้วพี่น้อง ก็คุยกันปรึกษากันในฐานะแบบเพื่อน เวลายายบุญมีปัญหาอย่างยายบุญก็มักจะทักไป ปรึกษากับเราระบายนู่นนี่นั่นกับเรา แล้วรู้เรื่องเกี่ยวกับยายบุญทุกอย่างเลยนะคะเกี่ยวกับยายบุญแล้วรู้หมดทุกอย่างตั้งแต่ยายบุญเริ่มไป คบกับพ่อใหญ่รู้นี่ แล้วก็ได้บินไป อยู่กับพ่อใหญ่ไปเดทไปเที่ยวไปอะไรที่ประเทศเขา เรารู้เบิดทุกอย่างแล้วเราก็ถามแล้วเราก็ซักว่า พ่อใหญ่รู้นี่นะเป็นคนแบบใด ฐานะเป็นยังไงทำงานอีหยังนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างพี่น้อง มันก็เว้าให้ฟังแบบตรงๆเลยนะคะแล้วก็ว่าโอเคฉันก็ดีใจด้วยอย่างสินะกันถ้าเขาเห็นให้ยุผิดหวังเมื่อใดยุนึกถึงฉันเป็นคนแรกเด้อฉันพร้อมที่จะเป็นกำลังใจได้ยืนอยู่เคียงข้างกับคุณ หลังจากนั้นเนาะยายบลก็มีปัญหากับพ่อใหญ่ ก็มีอะไรก็คุยมีอะไรก็ทัก สุดท้ายแล้วนะแล้วก็ให้กำลังใจเด้แล้วก็ว่าคุณอย่าเพิ่งใจร้อนได้ไหมคุณใจเย็นๆก่อนได้ไหม เผื่อเขายังจะไม่แน่ใจ เขาอาจจะยัง รักคุณอยู่หรือเขาอยากจะออกไปทดลองหาผู้หญิง ใหม่ถ้าดีก็อาจจะ แทนคุณได้หรือถ้าเขาเจอไม่ดีเขาก็จะกลับมาหาคุณอย่างประมาณเนี่ยให้คุณใจเย็นๆหน่อยได้ไหมอย่างพี่บอลเลยบอกว่าไม่เอาแล้วคือไม่เอาแล้วถ้าผิดอย่างอื่น ฉันให้อภัยได้ฉันยอมรับได้แต่ถ้าเป็นผิด เรื่องนอกใจฉันรับไม่ได้ ฉันจะจบ ฉันจะจบกับเขา แล้วก็เลยว่า โอเค ถ้าคุณพร้อมที่ถ้าคุณคิดว่าคุณ ตัดใจจากเขาได้ คุณก็นึกถึงฉันฉันจะเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้คุยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง ถามว่าสนิทกันซ้ำใด ที่บนเห็นการ เป็นอยู่ของเราการงานของเรา ที่พักของเราลูกเต้าของเรา ยายบนหูก้อนหนาที่ ยายบนจะไปอยู่กับตาลูนี่ เห็นเบิร์ดนะคะเห็นเบิร์ดแต่เขาบ่ได้คุยกันแบบแฟนไงเป็นเพื่อนณตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเปลี่ยนสถานะจากการคุยกันแบบเป็นเพื่อนแล้วก็มาดูใจกันแล้วก็แพนร่วมกันว่าจังสันจังสี่แต่ ยายบนบอกเลยว่า FC อย่าเพิ่งออกความคิดเห็นนะคะอย่าเพิ่งการันตีอย่าเพิ่งมาโจมตียายบนว่าใจเย็นๆเดี๋ยวบ่ย่าอย่าเพิ่งเสือนู่นนี่นั่นนะคะ ยายบนก็ <coughs> บ่ได้อีหยังมากมายแล้วพี่น้องคือทุกวันนี้ มันเจ็บนะมันเจ็บแล้วก็ การเชื่อใจใครง่ายๆการที่จะเทใจให้ใครง่ายๆมันไม่มีแล้วนะคะบ่มีแล้ว ถ้าคบกันไปก็จะประมาณว่า มันเพื่อนแหละพี่น้อง ถึงจะเดทถึงจะอะไรกันก็แล้วแต่ก็คือให้ใจแบบเพื่อนกันแล้วกัน มันจะได้ไม่เจ็บเยอะ คุยกันทุกมื้อ มื้อนี้ ก่อนนอน ก่อนเรานอนยายบนตื่น แล้วก็โทรมาคุยกันสักก่อนแล้วก็ แล้วก็ Good morning ยายบนยายบนกับ good night แล้ว นั่นแหละพี่น้อง วันนี้ก็พูดแล้วยามเราตื่นนี่พูดละจังสิได้คุยกันไหม ปกติก็คุยกันมื้อละ2 เทื่อ3 เทื่อถ้ามีเวลาก็ประมาณนั้น ถ้าแล้ววันธรรมดาเราก็เลิกงานมาแล้วก็สิมา ยายบนสิเขานอนแม่นบ่ แล้วก็ good night แล้วก็ good night แล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวคือเป็นกับข้าวเย็นเขานะดินเนอร์เขาพี่น้องอาหารเย็นเขาแต่เฮามันเดึก มันห่างกัน6 ชั่วโมงแม่นบ่ เฮามันเดึกเฮาก็ต้องนอนเราเลิกงานมาแล้วก็มา good night เฮา เฮาก็นอนเราก็เฮ็ดงานเอ้ยเราก็เฮ็ดของกินเราแล้วก็พักผ่อน relax ไปจนฮอด 5 ทุ่มเที่ยงคืนเราแต่เฮาแจ้งได้บัดนี้พี่น้อง พอเฮาแจ้ง เราก็ <coughs> ทักทายอีกว่าอ่ะ good morning เฮาเฮาก็ good night เรา ก็คือจบ แล้วก็พุ่นละไปตื่นอีกเทื่อนึงคือประมาณ เราเฮ็ดงานแค่ จักชั่วโมงล่ะ เราเฮ็ดงานบ่ายโมง บ่ายโมงเฮา เออบ่ายโมงเขาสิเฮ็ดจังไหนวะ เพราะว่าเราจะทักหายายบลช่วงประมาณบ่าย 3 โมงไง ทักหาโทรคุยกันแน่นิดหน่อยก็ช่วงบ่าย 3 โมงเราก็คือแล้วไปเลยแล้วก็จนว่ายายบลฮอด5 ทุ่มเที่ยงคืนเราจังค่อยโทรใหม่แล้วก็ ตี 5เฮาแล้วจังโทรอีกก็คือเนี่ยมันจากครึ่งจากบ่ายโมงไปถึง ช่วงเที่ยงคืนเราแล้วก็ช่วงตี 5เราเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาที่คุยกันณตอนนี้เรานอนเลยพี่น้องตอนนี้เรานอน ถามว่าเราเป็นยังไงแล้วก็โอเคอยู่ก็คุยดีเว้าดีนั่นแหละก็ อัธยาศัยดีนะคะ หน้าตาก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะคะหุ่นเรากับแบบว่านักกีฬาแบบเล่นกอล์ฟแล้วเล่นกอล์ฟ เล่นกอล์ฟขี่ม้า แล้วก็ อายุเราก็64 ปีนะคะก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทขายอะไหล่รถยนต์ ตระกูลเล่าไงนะคะก็ตระกูลเล่าไงอันนี้เขาก็คุยกันไปซื่อๆดอกพี่น้องก็เว้าสู่กันฟัง แต่ถามว่า plan แบบใด ก็ plan ร่วมกันอยู่แต่ว่ามันจะเป็นจริงบ่เป็นจริง อย่าการันตีนะคะ ไม่การันตีไม่ชัวร์ ยายบลก็จะคุยไปเรื่อยๆ กับใครก็แล้วแต่ยายบลก็จะคุยไปเรื่อยๆ เพราะเรามีบทเรียนแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะซ้ำนั่นแหละเนาะอันนี้เขามาบอกสู่ฟังให้บนแพ็คของนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยยายบลก็เดี๋ยวจะไปเลือกตั้งนะคะ ไปเลือกตั้งแล้วก็จะ <coughs> กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะออกไปส่งของนั่นแหละพี่น้อง เลือกตั้งอีหยังวะสจบ่ สั่งได้แล้วจากครีมเด้อผู้ใดอยากได้ครีมนะคะเด้อครีมหน้าขาวขมิ้น พร้อมเซรั่มชุดละ500 บาทนะคะ